เบิ่งเอาโลด รถติดหล่ม คักแน่ชีวิตกูแม่สู หนาวค่ะหนาว
ขามานะคะเพื่อนๆขามาเรามาคันนี้มากับเพื่อนๆทัวร์ชาวอิหร่านนะจ๊ะ มานะจ๊ะสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้นะร้องรำทำเพลงกันไปก็ว่ากันไปอาจิบชาคุยกับเพื่อนใหม่นู่นนั่นนี่ สักพักเขาบอกเขาไม่กลับว่ะ อาตายห่าเราจะกลับยังไงนะคะเราก็ไปเจอนี่เลยนะคะออฟโรดนะแบบนี้นะจ๊ะก็เลยขอกลับกับออฟโรดด้วยนะก็จะได้บรรยากาศโอ้โหรู้สึกว่าจะมันมากนะคะ
ทุกคน คือแบบว่า <laughs> มันมืดมากเว้ยเฮ้ย การเดินทางนะคะการท่องเที่ยวมันก็แบบว่าไม่ได้ สวยหรูเสมอไปนะเราโดนก็ทิ้งนะคะแล้วเราต้องเดินกลางทะเลทรายนะทุกคนแล้วมันมืดมากนะมองเห็น ไฟไกลๆโน่นนะคะหลายๆกิโลอันนั้นคือเราต้องเดินไปเอารถเรานะประมาณครึ่งชั่วโมงนะ กว่าจะถึงนะครึ่งชั่วโมง คือ ไม่ได้สะดวกสบาย <laughs> มาฝั่งโน้นนะคะก็จะมองเห็น พระจันทร์อะไรอย่างนี้ เห็นดาวเต็มท้องฟ้า เดินไปค่ะ ทุกคนค่ะเพื่อนๆคือ เที่ยววันแรกนะคะก็มีเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นกับเรานะคะคือ โดนทิ้งกลางทะเลทรายไว้เฮ้ย แล้วก็แบบ ไอ้คือมันเกิด เหตุแบบไม่คาดฝันรถที่พาเราไปอ่ะที่คล้ายๆรถจี๊ปอะนะ ยางมันระเบิดไว้เฮ้ยพอยางมันระเบิด แล้วเขาก็มาส่งเราไม่ได้ แล้วอากาศมันก็หนาวมากคือแบบหนาวหนาวมากหนาวจับใจคือถ้าอยู่ตรงนั้นคือตายแน่ แล้วค่ะดิฉันก็ต้องเดินมาสิคะเดินมาที่รถค่ะ30 นาทีนะคะแล้วก็เดินมามืดๆแบบนั้นด้วยแสงโทรศัพท์นะจ๊ะทุกคนจ๋าคือแบบ ไม่มีทีมงานเว้ยถ้ามีทีมงานถ่ายช่วยนะจะมันมากเลยในการท่องเที่ยวนะเพื่อนๆ โอ้โหคือแบบอยากเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าแบบเฮ้ยเจอมาแบบนี้แล้วแบบ เอาชีวิตรอดมาได้ครับพรุ่งนี้เจอกันไปไหนต่อนะจ๊ะ เอาละค่ะ ชีวิตซ้ำซ้อนมาก สภาพ ติดทะเลทรายค่ะ พี่น้อง ไม่มีใครเลยครับ อยู่คนเดียวครับ อีกคนไปตามคนมาช่วยค่ะ วังเวงตลอดชีวิตกูนี่ ม่วนอีหลี เบิ่งเอาโลด รถติดหล่ม คักแน่ชีวิตกูแม่สู หนาวค่ะหนาว
این همه شما یه ذره کمک بده که برو آروم آروم برو برو حله برو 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 فرمون صاف کن.
คือจะมาสรุปเรื่องวันนี้ให้ฟังนะ <laughs> ทุกคนคือแบบว่ามันสุดมากเว้ยวันนี้คือแบบว่าจะมาสรุปให้ฟังว่าตอนแรกนะ เราไปทะเลทรายอะเราก็ไปทะเลทรายแล้วบังเอิญมันไม่ทันรถที่จะเข้าไปชมทะเลทรายพวกออฟโรดอะเนาะพอมันไม่ทันปุ๊บเราก็ไปเจอกรุ๊ปทัวร์เขาก็เลยบอกเฮ้ยสองคนไปได้อะไรเงี้ย พอไปกับเขาเสร็จ แล้วเขาไม่กลับเว้ยเฮ้ยพอเขาไม่กลับ เราก็เจอออฟโรดนะ ในกลางทะเลทราย เสร็จแล้วออฟโรดนั้นเขาก็อาสามาส่งเราที่รถของเราพอเขามาได้ครึ่งทางนะเว้ย <laughs> รถเขาเสือกพังว่ะ ยางรถมันแตกแตกอยู่กลางทะเลทรายนะคะ มันก็มืดและมันก็หนาวมากนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยถ้าเป็นหน้าหนาวนะ มันจะมีงูหางกระดิ่งนะคะเต็มไปหมดเลยนะคะ แถวนี้ซึ่งน่ากลัวมีงูหางกระดิ่ง มีแมงป่องเยอะมาก สัตว์อันตรายทั้งหลายแหล่นะ ในทะเลทรายเขาบอกนะ แต่เขาบอกว่าโชคดี ที่มันเป็นหน้าหนาวนะคะ มันก็เลยไม่มี เสร็จแล้วรถเขาเสีย เราก็ต้องเดินไปหารถตัวเองนะ ซึ่งใช้ระยะเวลาในการเดินไปก็ประมาณ 30-40 นาที เราก็เดินไปให้เดินไปหารถตัวเอง พอหารถตัวเองเจอเท่านั้นแหละ เราก็กะว่า เอ้ย เดี๋ยวไปเลื่อนรถ เดี๋ยวไปหากินข้าวอะไรสักหน่อยนะ อยู่กลางทะเลทรายอะไรเงี้ย ทุกคน รถติดหล่มว่ะ <laughs> รถติดทะเลทราย ทุกคนค่ะดิฉันก็แบบว่า เออ เฝ้ารถอะไรอย่างเงี้ย คือแบบว่าเฝ้ารถและให้อีกคนนะ ไปตามคนมาช่วย ยังดีนะ ที่มันไม่ไกลมากนะ มันยังมองเห็นแสงไฟในหมู่บ้านลิบหลีลิบหลี เราก็เลยได้คนมาช่วยนะฮะ ซึ่งคนมาช่วยนั้นก็เป็นอิหร่านนะ ใจดีมาก ไม่คิดเงินในการช่วยนะ มาลากรถให้เราฟรีๆเลยนะคะ ก็บอกเลยว่าคนใจดีมีอยู่ทั่วโลกนะจ๊ะ
ถามว่าเข็ดไหมไม่เข็ดนะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะ ไปที่ไหนกัน ไปมันกันที่ไหนไปสนุกกันที่ไหนนะคะ อยากให้เพื่อนๆทุกคนช่วยติดตามกันด้วยนะ ช่องคนไทยในอิหร่านนะ มีอะไรดีๆ เด็ดๆ มาให้ชมกันเรื่อยๆนะจ๊ะฝากช่องเล็กๆ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะจ๊ะฝากทริปในการเที่ยวที่แบบว่าไม่มีเงินในครั้งนี้ด้วยนะ เป็นทริปที่ลุยมากๆ แล้วก็แบบว่า เงินน้อยมากในกระเป๋าบอกเลย แต่ว่าใจนี่เต็มร้อยนะจ๊ะ โอเค ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆ ช่องนี้ด้วยนะคะ เผื่ออนาคตจะได้เติบโตไปข้างหน้าเหมือนช่องอื่นๆบ้างนะจ๊ะทุกคนจ๋า ก็สุดท้ายนี้ก็สุขสันต์วันปีใหม่ Happy New Year นะคะ มีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรงทุกคนนะจ๊ะร่ำรวยร่ำรวยปังๆเฮงๆกันทุกคนนะคะบ๊ายบาย นี่นะคือเส้นทางที่เราเดินเมื่อคืนนะคะทุกคน ถึงมันจะเป็นทะเลทรายแต่มันก็มีเสาไฟมันก็เลยทำให้เราแบบว่า มองเห็นในการเดินเดินงมเสาไฟไปแม่สู ลักษณะทรายนะคะมันเปียกนะทุกคนนี่นะคะ ทรายมันเปียกนะคะ ตอนเช้าๆนะ ลักษณะทรายตอนเช้าๆเนี่ยนะ มีลักษณะที่เปียกมากนะคะเนี่ย เปียกชื้นนะคะ ทะเลทรายอ่ะ เปียกชื้นนะ อากาศโคตรหนาวเลยนะคะ